แอปหาเงินดูวิดีโอจาก YouTube นะครับ วันนี้นะครับเราจะทำการสอนวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันดูวิดีโอจาก YouTube นะครับ ซึ่งผมก็จะทำการถอนเงินที่ 200 บาทนะครับ ณ ตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 240 บาท ของวันที่ 23 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับ เวลา 22:53 น.เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ และก็แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Google Cast นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอของ YouTube แล้วก็เกี่ยวกับการทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมแจกเงินใหญ่อยู่ที่ 300 บาทต่อครั้ง ก็คือนับเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชัน Google Cast นั่นเองนะครับผมนะ ใครที่สมัครมาแล้วนับหรือใครที่ดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้ามาในแอปเลยนะครับ หน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะ Google Cast ให้เรากดเข้ามานะครับ เราไม่ต้องไปล็อกอินนะครับที่เมนูฉันจะมีคำว่าลงชื่อเข้า เราไม่ต้องลงชื่อเข้านะครับสำหรับของใครที่เมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรามาที่ setting นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้เรามาที่เนื้อหา content หรือ language ตรงนี้ทุกคนนะกดเข้ามา แล้วก็มาที่คำว่าภาษาของ Google Cast หรือตรงนี้นะเป็น language นะ language Google Cast นะกดเข้าไปแล้วก็ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับระบบก็จะแปลงภาษาเป็นภาษาไทยหมดเลยนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะจากนั้นก็นะครับให้เรามาที่คำว่า Home นะครับ เมื่อเรามาที่คำว่า Home นะครับผมนะให้เรามาที่คำว่าภารกิจรางวัลนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะก็ให้เรามาตรงนี้เลยนะกดรับเหรียญก่อนเลยนะครับ เหรียญที่เรากดรับมานะครับเป็นเหรียญที่เราจะได้รับในการสะสม แล้วก็สามารถที่จะนำไปสะสมในการถอนเงินได้ทุกเหรียญเลยนะครับ ที่เราได้รับมาตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่คำว่าป้อนรหัสเชิญ 6 หลักด้วยกันกดเข้ามานะครับ ใครที่ไม่มีรหัสเชิญอันนี้นะครับ ก็ให้ไปหาของคนอื่นก็ได้เนาะหรือถ้าไม่มีแล้วสามารถที่จะใส่รหัสเชิญอันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งรหัสเชิญนี้นะครับ ประกอบไปด้วย D 5 M B X M นะครับ D ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ M ตัวพิมพ์ใหญ่ B ตัวพิมพ์ใหญ่ X ตัวพิมพ์ใหญ่ M ตัวพิมพ์ใหญ่นะทั้งหมดที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย แล้วก็มีตัวเลข1ตัวก็คือเลข 5 นั่นเองนะครับ ให้เรากดยืนยันไปนะครับ คุณจะได้รับอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับผม ต่อมาก็คือนะเป็นการรับชมวิดีโอบางคนว่าไหนล่ะเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอก็มาที่เมนูคำว่าวิดีโอนะครับให้เรากดเข้ามานะครับ ซึ่งวิดีโอตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะค้นหาได้เลยทุกคนนะว่าเราจะค้นหาวิดีโอของใครตรงนี้ทุกคนนะก็ได้เลยนะ อย่างเช่นนะผมจะค้นหาวิดีโอของช่องนะ TACH นะ Tech Anc อ่ะกดเข้ามานะครับปั๊บเลยนะ เราก็สามารถที่จะเจอนะวิดีโอของช่อง Tech Anc นะครับนี่ทุกคนนะก็สามารถที่จะหาได้เลยแล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปรับชมวิดีโออันนี้ได้เลยทุกคนนะนี่ทุกคนนะ เข้าไปรับชมได้เลยนะครับ เมื่อเรารับชมนะครับ มันจะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนเห็นไหมจะเป็นในส่วนของตัวจับเวลาจะมีเส้นรอบวงสีเขียวนะครับ ถ้ามันวิ่งไปจนครบ1รอบนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญนะครับเข้ามานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันได้รับตรงนี้นะครับผม แล้วก็นะผมแนะนำนะครับให้เรานั้นทำการรับชมวิดีโอที่มีความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นภารกิจเนาะอันนี้ได้มาอยู่ที่ 46 เหรียญนะครับผมสามารถที่รับชมได้ต่อนะครับผมนี่ทุกคนนะ เมื่อเรารับชมวิดีโอจนครบ 2 นาทีนะครับ เราก็จะได้อีก 400 เหรียญดูวิดีโอจนครบ 10 นาทีจะได้เพิ่มอีก 1,000 เหรียญนะครับดูวิดีโอจนครบ 20 นาทีจะได้เพิ่มอีก 2,000 เหรียญดูวิดีโอจนครบ 30 นาทีจะได้เพิ่มอีก 3,000 เหรียญดูวิดีโอจนครบ 60 นาทีจะได้เพิ่มอีก 5,000 เหรียญแล้วก็ดูวิดีโอจนครบ 180 นาที จะได้เพิ่มอยู่ที่ 8,000 เหรียญนะครับวันนี้เนาะก็ ตรงนี้นะเป็นข้อดีเลยทุกคนนะให้เรานั้น ได้รับเหรียญนะโดยที่เรานั้นไม่ต้องทำอะไรมากทุกคนนะแค่เราเปิดแล้วก็ทิ้งไปนั่นเองนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับเราก็สามารถที่จะไป ทำงานออนไลน์นะครับ ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับมาที่คำว่า Home นะครับมันจะมีงานดาวน์โหลดแอปนะครับนี่ทุกคนนะ อย่างเช่นนะผมกดดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ1ล้านคะแนนที่เรามีโอกาสได้รับนะกดเข้ามา แล้วก็ อันนี้คือไม่สามารถทำได้ทุกคนนะ ได้ไหมกดทำไมอ่านได้ทุกคนนะ อันนี้ก็คือว่า1ล้านคะแนนก็คือว่าเป็นคะแนนทั้งหมดนะครับ เราก็ไปทำได้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งในส่วนของภารกิจ Task Box นะครับก็คือจะมีภารกิจเกี่ยวกับการ ดาวน์โหลดเกมนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ทำภารกิจของแอปนั้นอย่างเช่นแอป Play Gardenscape นะครับตรงนี้เนาะก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับ อันนี้คนนี้เป็นคำแนะนำนะครับ Open and Play Gardenscape แล้วก็ Complete 100 Level Event นะครับ per day Come back every day to get more reward นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ห้าม ใช้ VPN นะครับทำภารกิจให้สำเร็จภายใน 60 วัน ต้องเป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะครับ อย่าทำตาม ข้อเสนอไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวทำตามข้อเสนอให้สำเร็จบนอุปกรณ์เครื่องเดียวกันนะก็คือว่าห้ามเปลี่ยนไปอุปกรณ์อื่นนั่นเองก็คือห้ามใช้เครื่องใหม่นะครับผมเพราะว่ามันจะผิดเงื่อนไขของเขานะครับวันนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับผมนะก็ไปดูในส่วนของงานอื่นมีอีกมากมายทุกคนนะครับก็สามารถไปเลือกได้เลยนะครับแต่ว่างานที่ผมแนะนำที่สุดก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันตรงนี้ทุกคนนะส่วนงานเช็คอินรายวันก็สามารถทำได้นะผมแล้วก็กดเช็คอินได้ตรงนี้ทุกคนนะ วันนี้ดับเช็คอินได้แล้วมาได้แล้วนะครับนี่ทุกคนนะ6วันนับ5วันติดต่อกันแล้วที่ผมเช็คอินนะครับผมแล้วก็ อันนี้คือภารกิจรายวันก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเหมือนกันเลยผมก็โหลดมาแล้วแอปที่มีชื่อว่า Zepeto ได้มาอยู่ที่ 15,800 เหรียญใช้เวลา 2 วันด้วยกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับการหมุนนับหมุน spin ด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะก็เราก็ต้องหาโอกาสหมุนก่อนตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เกี่ยวกับการรับรางวัลใหญ่ตรงนี้คือการแนะนำแอปพลิเคชันถ้าเรามีโอกาสหรือมีช่องทางที่เราสามารถแนะนำให้คนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google Cash นะครับ แล้วก็เขาจะให้เวลาประมาณ3วันหรือ 72 ชั่วโมงนะครับให้เราไปทำงานนี้นะเมื่อเราทำงานนี้สำเร็จภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะเราก็จะได้เงินประมาณ300 บาทนะครับอันนี้ก็ผมมีอยู่ที่270 บาทแล้วก็ผมมีโอกาสเมื่อกี้10 โอกาสเนาะโอกาสหาได้จากการที่เราไปแนะนำแอปนะครับเมื่อเราไปแนะนำแอปมีคนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเป็นผู้ใช้ใหม่เท่านั้นแล้วก็ทำภารกิจของการดูวิดีโอต่างๆเนาะเราก็จะได้โอกาส1โอกาสด้วยกันตรงนี้นะครับย้ำว่าต้องใส่รหัสเชิญของเราด้วยนะครับผมตรงนี้นะไม่ใช่ว่าดาวน์โหลดจากแอปเราดาวน์โหลดจากลิงก์ของเราแต่ว่าไม่ได้ใส่รหัสเชิญของเราแบบนี้ก็ระบบก็ไม่ทราบว่าเป็นคนที่เราเชิญมาหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่รหัสของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ส่วนใหญ่นะครับต้องใช้โอกาสประมาณ 16-17 โอกาสนะครับ พอได้ 16-17 โอกาสนะครับเราก็จะถึง 300 บาทพอดีพอถึง 300 บาทพอดีปั๊บเราก็กดถอนเงินได้เลยนั่นเองนะพอถอนเงินปั๊บนะครับเงินก็ยังไม่เข้า True Money Wallet เนาะ พอเราถอนเงินตรงนี้นะเงินจะเข้าไปยังบัญชีหลักของแอปนี้ทุกคนนะจะยังไม่ได้เข้าไปยัง True Money Wallet ของเรานะครับผมเราต้องไปทำภารกิจต่อของการดาวน์โหลดแอปไม่ใช่ของการถอนเงินเนาะการถอนเงินก็คือมันมีภารกิจของการดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับหรือภารกิจของการเชิญด้วยนะหรือการแนะนำแอปพลิเคชันเนาะถ้าเรานะครับจะถอนเงินนั่นก็คือมีเงื่อนไขคือเราต้องไปทำภารกิจด้วยเนาะของผมก็ทำภารกิจของการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับก็ทำสำเร็จแล้ววันนี้ก็จะถอนที่200 บาทนะครับนี่ทุกคนนะถอนแล้วนะครับผมไปที่บันทึกการถอนเงินนี่ทุกคนนะวันที่ 23 เดือน 8 นะครับตอนนี้เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะตอนนี้เงินในบัญชีอยู่ที่440 บาทนะครับจากเมื่อกี้มี240 บาทด้วยกันนะเวลา 23:02 น.นะใช้เวลาประมาณ 5-7 วินาทีเองเมื่อกี้เงินก็เข้ามาทันทีแล้วนะครับผมนี่ทุกคนนะก็อันนี้เป็นยอดเก่านะ แล้วก็กดเข้าไปใหม่นี่ทุกคนยอดใหม่นับเงินเข้ามาแล้ว 440 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะใครสนใจนะในส่วนของแอปนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่ มองหารายได้เสริมนะครับแอปนี้นะครับยังสามารถถอนได้จริงแต่ว่ามันยากหน่อยนะในการสะสมเหรียญแล้วก็มันยากหน่อยในส่วนของการทำเงื่อนไขของการถอนเงินก็คือต้องอย่างเช่นเขาบอกว่าต้องทำภารกิจประมาณ 5 ภารกิจก็คือเราต้องไปแนะนำให้คนมาดาวน์โหลดแอป 5 คน หรือถ้าเราไม่อยากแนะนำก็ให้เราต้องดาวน์โหลดแอป 5 แอปด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องทำผ่านเงื่อนไขของเขาด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมแนะนำที่สุดนะ ระหว่างการดาวน์โหลดแอปกับการเชิญให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นก็แนะนำให้เรา ทำในส่วนของการเชิญให้คนมาดาวน์โหลดแอปมันจะง่ายกว่า การที่เราไปดาวน์โหลดแอปในส่วนของหน้านี้เองนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแอปหาเงินออนไลน์นะครับที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าในส่วนของช่อง Tech Anc นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ